안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ตามชื่อคลิปนะคะ เราจะมา คือหลายๆคนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเราจะทำของไปแจกหน้าคอนนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาบอกทุกๆคนเผื่อทุกคนยังไม่รู้เนาะ ก็คือเราจะแจกเหมือนเป็นการ์ดนะคะ การ์ดใบเล็กๆนะคะ ขนาด 2x3 เนาะก็คือ เป็นรูปบังทันนะคะ ซึ่งเราจะบอกก่อนว่าเป็นรูปที่เน้นจองกุกกับแทฮยองนะคะ เพราะว่าเรา main หลักแทฮยองแล้วก็ main รองเป็นจองกุกนะคะ ทุกคนก็จะเน้น2คนนี้นะคะ แล้วก็ภาพ special นะคะ ก็จะเป็นภาพ fan art เป็นภาพรวมนะคะ ในภาพรวมเนี่ยจะเป็น fan art BTS ทั้ง 7 คนนะคะ ก็อย่างที่บอกถึงแม้เราจะ main จองกุกกับแทฮยอง แต่เราก็ไม่ลืมอีกที่เหลือ ก็จะ แจกแบบเวอร์ชั่นครบ 7 คนให้ด้วยแต่เป็น fan art นะคะทุกคน ก็จะบอกก่อนเลยว่าเอาไปแจกทั้งหมด 1,000 ใบนะคะ คอนเสิร์ตมีทั้งหมด 2 วันก็จะเป็นวันละ 500 ใบนะคะทุกคน แล้วก็จะบอกทุกคนอีกเรื่องนึงว่าทุกคนสามารถติดตามรายละเอียดว่าเราจะแจกตรงไหน แจกที่ไหนของราชมังได้ที่ IG ของเรานะคะ เราโพสต์ลงแน่ๆก็คือใน IG Story นะคะทุกคนก็จะโพสต์ลงแน่ๆแล้วก็เป็น Facebook ของเราด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ไวที่สุดเราคิดว่าเราจะโพสต์ลง IG Story ก่อนนะคะทุกคน ก็ถ้า Facebook ใครจะให้รับแอดก็ทักแชทเรามาก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูรูปเพราะตอนนี้ของเนี่ยมาส่งแล้วของที่เราสั่งทำรูปที่เราสั่งจ้างเขาทำเนี่ยมาส่งครบแล้ว 1,000 ใบนะคะ ก็เราจะใส่ซองใสให้ทุกรูปเพราะร้านทำเขาให้ซองใสมาแล้วเนื่องจากว่าพอไม่ใส่ซองใสมันดูแปลกๆเราเลยจะใส่ให้ทุกรูปนะคะ ตอนนี้เรากำลังปั่นอยู่ก็คือแบบ1,000 ใบนะทุกคนก็เยอะอยู่เหมือนกัน วันละ 500 ใบนะคะ ก็ถ้าทุกคนได้ไปได้รับรูปของเราเนี่ย เราแนะนำว่าแท็กเรามาใน IG ได้นะคะทุกคนแท็กได้ก็ไม่ว่ากันนะ บอกเราด้วยแบบได้แล้วได้แล้วเราจะดีใจมากๆถ้ามีคนแท็กนะคะทุกคน แล้วก็ขอบอกก่อนว่า เนื่องจากว่ารูปทั้งหมดเนี่ย รูปจองกุกกับแทฮยองเนี่ยจะมี 700 รูป แต่รูป fan art เนี่ยจะมี 300 รูปรวมกันเป็น 1,000 รูปใช่ไหมคะ ก็คือ รูป fan art เนี่ยมีคอน2วันเราจะแบ่งเป็นวันละ 150 นะคะ ก็ถือว่า fan art เป็นรูป special นะคะ ก็วันเสาร์จะ 150 ใบเท่านั้น ส่วนวันอาทิตย์ก็จะอีก 150 ใบ เป็น 300 ใบพอดีก็จะแบ่งครึ่งกันไปนะคะ ส่วนรูปจองกุกกับแทฮยองก็คือ ตามนั้นเลยทุกคน มี 700 ก็หารครึ่งไปนะคะ ก็แบ่งกันไป อาจจะไม่ได้ให้เลือกรูปนะคะก็ตอนนี้รูปมันอยู่ที่จองกุกก็แจกจองกุกให้เลยอะไรแบบนี้เลยนะคะก็เพื่อความรวดเร็วนะคะทุกคน ทุกคนจะได้แบบเอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างใครได้ของแจกเราก็แท็กเราได้ใน IG ในเฟซได้นะคะอนุญาตเดี๋ยวไปดูรูปกันค่ะทุกคน นี่นะก็เป็นรูปทั้งหมด 1,000 ใบที่รวมกองกันอยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะให้คือมันเป็นเงานะเราจะเน้นเป็นจองกุกเป็นแทฮยองซะส่วนใหญ่นะคะทุกคน คือมันสะท้อนแสงมากทุกคนดูไปก่อนนะ มีเซตนี้ด้วยเซตพี่กุ๊กเปิดเสื้อ ทุกคนเห็นไหม เราก็ไม่รู้ว่าเราไปสั่งรูปนี้ตั้งแต่ตอนไหนทุกคน แล้วก็ รูปตรงนี้ ทุกคนจะเห็นว่า ด้านนี้เปิดน้อย ด้านนี้เปิดเยอะก็ใครได้เปิดเยอะหรือเปิดน้อยก็แล้วแต่ดวงนะคะ นี่ก็จะเป็นแทฮยองนี่อันนี้คือ fan art 300 ใบที่เป็น special นะก็รวม7คนนะคะทุกคน หัวแดง pan ใกล้ๆอีกรอบ แล้วก็จะมีรูปคู่จองกุกกับแทฮยองด้วยนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้นะคะเป็น special ที่ทางร้านแถมมาให้มีซองใสเหมือนกันตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไว้แจกคนสำคัญแล้วก็เอาไว้แจกคนที่นั่งโซนใกล้ๆเราทั้ง2วันนะคะใครนั่งโซนใกล้เราก็นั่นแหละเดี๋ยวเราเอาไปแจกนะคะถ้าเกิดมันเหลือเราจะหยิบไปแจกทุกคนที่อยู่โซนที่นั่งโซนเดียวกับเรานะคะกับไม่ใช่โซนเดียวดิที่นั่งที่เลขที่ใกล้ๆกับเรานะก็รับไปนะคะทุกคน ประมาณนี้เนาะ และอันนี้ก็จะเป็นซองใส่นะคะซึ่งเราจะใส่ให้ทุกซองนะคะ1,000 ใบนะคะ ค่ะทุกคนแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบของแจกเราเนาะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่จะมาบอกว่าแจกอะไรแค่นั้นเองคลิปนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบายอันยอง ยังไม่อันยองสิถ้าทุกคนถามว่าเรานั่งโซนไหนเราไม่ตอบแล้วนะคะวันเสาร์เราอยู่ A2 วันอาทิตย์เราอยู่ E3F ค่ะเราไปหลุมกระดอยจบนะอย่าถามเพิ่มขอบคุณที่ดูนะคะขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย